สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมี 6 กฎเพิ่มพลังความ productive ของ Elon Musk มาฝากกัน ถ้าคุณรู้สึกว่างานเยอะแต่ไม่คืบหน้า ลองฟังสิ่งนี้ให้จบครับ แล้วคุณจะเปลี่ยนวิธีทำงานไปเลย 1. เลี่ยงประชุมใหญ่ ประชุมคนเยอะเท่ากับเสียเวลาเยอะ ถ้าคุณจัดประชุมจำไว้ว่าแค่ 5-7 คนพอ คนที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเชิญ ตั้งเป้าหมายให้ชัดก่อนนัด 2. ตัดประชุมประจำถ้าไม่จำเป็น ประชุมซ้ำๆส่วนใหญ่มักกลายเป็นแค่อัปเดตสถานะ ใช้ Notion Slack หรือ Loom แทน ถามตัวเองทุกเดือนว่า ถ้าอันนี้ไม่อยู่ในปฏิทิน ฉันจะใส่มันไหม 3. ถ้าไม่ช่วยออกได้เลย ถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้หรือไม่ได้มีส่วนช่วย กล้าขอตัวออก พูดได้เลยว่า เดี๋ยวผมขอออกไปก่อนนะ ถ้าต้องการอะไรเรียกได้เลยครับ จำไว้การอยู่ไม่เท่ากับ productive 4. ข้ามลำดับถ้าจำเป็น การรอผ่านหัวหน้าทำให้ช้า พูดกับคนที่แก้ปัญหาได้โดยตรง DM ดีกว่าปิงปอง ช่องทางตรงกับนักพัฒนาดีกว่า 5. ความชัดเจนชนะความฉลาด พูดให้เข้าใจง่าย ดีกว่าใช้คำหรูๆ หลีกเลี่ยงคำเฉพาะหรือศัพท์วิชาการ ใช้ภาษาที่เด็กป.6 ยังเข้าใจได้ ถ้าเขียนแล้วคนงงก็ต้องเขียนใหม่ 6. ใช้สามัญสำนึกมากกว่ากฎบริษัท กฎมีไว้ช่วยไม่ใช่ขวาง ถ้ากฎไหนดูโง่ๆก็ไม่ต้องทำตาม ใช้เหตุผลไม่ใช่ทำเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียม สรุปเลยนะครับ ถ้าอยากทำงานให้เร็วขึ้น คิดให้ชัดขึ้น และส่งผลลัพธ์ที่ดีกว่า เลิกประชุมที่ไม่จำเป็น คิดให้ชัด กล้าข้ามระบบถ้ามันช้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กด Follow ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า